สวัสดีพวกนายและนี่ก็คือคลิปรวมกาวเฉพาะกิจ อี พี สิบสามไงล่ะ
แม่งบอด
และนี่เป็นอีกครั้งที่พวกเราบุกเข้าถล่มคลังแสงแน่นอนว่าการเข้าไปยันด้านในของคลังแสงนั้นเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะต้องใช้ความพยายามในการเคลียร์บอทเป็นอย่างมาก
เจ็บหนักเจ็บหนัก
แน่นอนอีกนั่นแหละว่าไม่ใช่มีเพียงแค่บอทเท่านั้นที่เป็นอุปสรรคในการเคลียร์ด้านในคลังแสงของเรา
สกรีนไม่ค่อยจะสเต็ป
แต่นั่นก็ยังมีปาร์ตี้อื่นๆอีกที่หวังจะเข้ามาด้วยเหตุผลเดียวกับเรานั่นก็คือการฟาร์มในคลังแสงนั่นเอง
ช่วยเร็ว
ยิงยิงตามมันเออสวย
ตายตายหมด หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว
หลังจากช่วงเวลาอันยากลำบากของการบุกเข้าโจมตีไม่ว่าจะเป็นบอทหรือว่าผู้เล่นอื่นนั้น ในที่สุดพวกเราก็
ยิงศพผม
เป็นฝ่ายที่ เรียกได้ว่าได้รับชัยชนะและจากนี้ก็คือช่วงเวลาทองแห่งการฟาร์มที่พวกเราจะได้เก็บกวาดเอาทรัพยากรของศัตรูหรือว่าบอทที่
แล้วมันแต่งเอ ร้อยมากกว่า ไม่ไม่เป็นไรใช้ได้
นอนกันอย่างเกลื่อนกลาดนี่
แค่นี้
เรียกได้ว่า ช้อปปิ้งกันอย่างเพลิดเพลินกันเลยทีเดียว
กล้าเข้ามา
<laughs> มาดูสิ หลังจากที่พวกเราเพลิดเพลินกับการช้อปปิ้งกันอย่างเมามันแน่นอนว่าเวลายังเหลืออีกมากมาย
ต้องมาดูชั้นล่างก่อน
เพื่อความละเอียดรอบคอบแล้วเราก็สามารถที่จะเช็คอีกรอบว่าเราโอ้นี่
พี่ลิงต้องมาดู
หมวกอมองอัดเฮ้ยอะไรวะเฮ้ย
เร็ว
อะไรอะ
พ้นพ้น
ลิงตายปะเนี่ย
หลังจากที่ฟาร์มปิดกั้นกันมาอย่างหนักหน่วงแล้วเราก็แตกกันจนเกินที่ใจจะอดทนนั่นทำให้เราตัดสินใจที่จะพกแก๊ปซิ่งลงไปโลดแล่นในแมปแผนที่พื้นที่ไร่นั่นก็เป็นการชำระล้างจิตใจของเราที่เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะขุ่นมัวจากการแตกยับ
ขวาก็เจอคน
หลังจากที่ game เริ่มสตาร์ทพวกเราพยายามวิ่งเพื่อที่จะตามหาใครสักคนมาเป็นเหยื่ออารมณ์ให้แก่เราซึ่งแน่นอนว่าใครที่โดนแก๊งปืนแก๊ปซิ่งนี่ไปก็จะต้องหัวร้อนกันไปตามกันนี่เป็นการบำบัดอาการหัวร้อนอย่างหนึ่งของพวกเราเลยทีเดียว
ฝั่งตรงข้ามนี่ก็คนแล้วนะที่ออกไปเนี่ย ระวังค่อยๆระวัง เจ้าหรือเปล่า
มีคนมีคน
คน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 อยู่หลังบ้านคนอยู่หลังบ้าน
ลงหน้า
คนอยู่หลังบ้านตรงประตูตรงประตูตรงประตู
ตอนนี้พวกเราก็ได้สัญญาณของใครสักคนที่อยู่ในบ้านนั่นแน่นอนว่าเราจะจัดการเขาอย่างสิ้นซากกันเลยทีเดียว <laughs> ไปเลยพวกเราบุก <laughs> สิ่งที่เราทำตอนนี้ก็คือ ดาหน้าเข้าไปจัดการเขาแน่นอนว่าเพื่อนของเราคนหนึ่งนั้นนอนหงายอยู่หน้าประตูนั่น
นี่มันตายไป
เอาละเรายังเหลือถึงสามคน เฮ้ย
อยู่ด้านหน้าต่างหน้าต่าง
โอเค
ต่าง
เฮ้ย เอา หงายไปอีกแล้วนี่แน่อืมแกจัดการเพื่อนฉันอย่างนั้นเหรอเฮ้ย
ศพเหลิมกระสุน
ดูจากสภาพแล้วเจ้าหนุ่มพวกนี้ก็คงเป็นตี้ถังแตกแบกลูกซองนั่นเองซึ่งแน่นอนว่าเราก็จะสรรหาทรัพยากรกับเขาได้ไม่มากนัก
กระสุนทองเหมือนกัน
เอาละฉันจะเก็บปืนของแกมา
มีการย่องด้วยนะ
แน่นอนว่าเพื่อนเขายังอยู่ข้างในนั่นอุ๊ย
มันอยู่ในบ่อ
นี่ไง
เอา
หน้าประตู
ตัว
เฮ้ย
ตัว
บ้าจริงเพื่อนฉันหงายหลังเท้งเต้งกันหมดทั้งทีม
เออนั่นแหละ
นี่ข้างหลังวะ
ภารกิจหนึ่งเดียวของฉันตอนนี้ก็คือจัดการเจ้าหมอนี่
นี่ไง
นี่แน่มันเป็นยังไง
เออ
เฮ้ยคุ้มๆหน่อยพี่
มันเป็นยังไง
เอ
เฮ้ย
อ
แกซัดเพื่อนฉันหมดทีมเลยไอ้บ้านี่
แต่เหมือนมันมีมากกว่าตัวหนึ่งวะ
ตัวนึง
แน่นอนว่าเวลาที่เหลือของฉันก็คือการวิ่งเพื่อที่จะไปยังทางออก
นอน นอนเป็นแบบกลางแขน
เพื่อเป็นการรี game แล้วเรากับเพื่อนของเราก็จะได้เริ่มเล่นตา
เออพี่กระสุนทองพี่ไม่เก็บไปเหรอ ทำเลย
ส่วนทอง
ใหม่กันอีกครั้ง
อะไรมาอีกแล้ว
ซึ่งฉันไม่ได้สนใจที่จะฟาร์มอะไรด้วยซ้ำเพราะว่านี่มันเป็นโหมดธรรมดาการค้นหาทรัพยากรในโหมดนี้ก็เรียกได้ว่าไว้รอเพื่อนร่วมทีมมากันครบๆดีกว่าเราถึงจะจัดการฟาร์มและนี่ก็เป็น
ใช้ทั้งปืนปืนลูกซอง แปดหน้าถุงด้วยพี่
อีกหนึ่งวิธีการบำบัดอาการหัวร้อนของพวกเราหลังจากที่แตกยับจนนับไม่ถ้วน
เฮ้ยปืนพลังจัด
พวกนายหรือใครก็ตามที่เล่น game นี้แล้วรู้สึกว่าหัวร้อนก็สามารถ เอาวิธีเล่นโยนโยนแบบนี้ไปใช้ได้แน่นอนว่า
แหม
นายจะไม่ได้อะไรหรอกนอกจากความสะใจที่ได้ใช้ปืนกำกำจัดการใครสักคน
หัก
เอาละหวังว่าพวกนายจะเล่นเกมนี้อย่างมีความสุขแล้วก็ไม่หัวร้อนกันนะโอเคในคลิปนี้ฉันจะมาเล่าให้ฟังถึงประสบการณ์การลง Solo แผนที่ท่าเรือแบบปิดกั้นให้พวกนายได้ฟังเอาละไปลุยกันเลยเริ่มเกมมาฉันก็พบว่าตัวเองอยู่บริเวณใกล้ๆกับอพาร์ตเมนต์ที่เป็นจุดเกิดของอีกหนึ่งปาร์ตี้แน่นอนว่าฉันจะต้องเลือกเอาระหว่างการบุกเข้าไปในอพาร์ตเมนต์หรือไม่ก็การเข้าไปยังจัตุรัสที่เป็นศูนย์รวมความบันเทิง ดูซิว่าเราจะสามารถไปได้ไหมอื้อหือบวกกันยับเลยแน่นอนว่าการมาคนเดียวนั้นการเข้าอพาร์ตเมนต์เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะยากเราต้องสืบดูก่อนว่าศัตรูมีกันมากน้อยขนาดไหนฟังจากเสียงแล้วค่อนข้างที่จะอันตรายฉันจึงตัดสินใจที่จะวิ่งกลับไปที่จัตุรัส เพราะว่าหลังจากที่เริ่มเกมทุกคนจะต้องตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าเขาจะมุ่งหน้าไปยังทิศทางใด ตอนนี้ฉันคิดว่าฉันน่าจะปลอดภัยไม่มีใครรอ happy birthday เราอย่างแน่นอนแต่เดี๋ยวมีเสียงวิ่งตามเรามา โอเค เอาละเราจะไปตามทางของเราดีกว่า แล้วก็อย่างที่รู้ๆกันว่าแผนที่ท่าเรือนั้นเป็นแผนที่ที่ค่อนข้างที่จะ เล็กพอสมควรไม่ว่าจะไปที่ไหนเราก็จะได้ยินเสียงการเคลื่อนไหวของศัตรูอยู่ทุกที่นั่นจึงทำให้ผู้เล่นที่ Solo แล้วก็ฝีมือเรียกได้ว่าอ่อนด้อยอย่างฉันนั้นต้องวิ่งวนกลับไปกลับมาด้วยความวุ่นวายใจกันเลยทีเดียวดูสิไปทางไหนก็มีแต่เสียงคน เฮ้ย และตอนนี้ฉันก็ได้สำเนียกนึกขึ้นมาได้ในใจว่าเฮ้ยฉันจะต้องหาที่ที่เหมาะๆสักที่หนึ่งที่จะเริ่มการฟาร์มของฉันโดยที่ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมาให้เสี่ยงต่อการเป็นเป้ากระสุนปืนอยู่อย่างตอนนี้ ตอนนี้ฉันมองหาที่ที่ฉันพอจะเข้าไปได้ซึ่ง เออมันไม่มีเอาซะเลย นับว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะ ผิดพลาดในการตัดสินใจเป็นอย่างยิ่งดูสิฉันไม่มีที่ให้ไป เอาละตรงนี้เป็นจุดเกิดอีกหนึ่งจุดที่ศัตรูเขาเกิด ดูสิว่าเราจะไปตรงไหนได้บ้าง นี่แล้วกัน ก็ตามฉันมาทำไม เออ <laughs> easy บอกเลยว่าต้องมาเยอะกว่านี้แกถึงจะจัดการฉันได้อุ้ยมา มาเยอะจริงๆด้วย เอาเบิดไปกิน ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง โผล่หน้าแกมาสิ <laughs> แน่นอนว่าตรงจุดนี้เป็นจุดที่เรียกได้ว่าจุดวัดความสุขุมนุ่มลึกใครที่มีความสุขุมนุ่มลึกมากกว่ากันแน่นอนว่าคนนั้นจะต้องเป็นฝ่ายชนะ เฮ้ย ไม่ออกมาสักที แผนของเราก็คือการปาแฟดไปแล้วก็ออกไปจัดการ ในระหว่างที่หมอนั่นหน้ามืดตาลาย อุ้ยเอื้อ <laughs> เฮ้ยมันจะต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนสักอย่าง นอกจากหมอนี่จะไม่หน้ามืดตาลายแล้ว ฉันก็ยังวิ่งออกมาดุมๆให้เขายิงซื่อๆอย่างนั้นนะ <laughs> ใน game Arena Breakout การเล่นแบบมีชั้นเชิงแน่นอนว่าจะทำให้นายนั้นประสบกับชัยชนะได้อย่างง่ายดาย
ทำไมกูมีเสียงกดซิปแล้ววะ ไม่น่าเสียงพี่
easy เลยทีเดียว แน่นอนว่าในขณะนี้ฉันอยู่ในแผนที่ท่าเรือน้ำซ้ำสถานการณ์ค่อนข้างที่จะย่ำแย่เนื่องจากเพื่อนร่วมทีมของฉันนั้นต่างก็หมดอายุไขกันไปหมดแล้วเหลือแต่เพียงฉันเองที่นั่งเปล่าเปลี่ยวอยู่ท่ามกลางดงศัตรูและนี่ก็จะเป็นการวัดเหลี่ยมคูกันดูว่าใครที่จะคมเฉียบกว่ากันในด้านของเล่ห์เหลี่ยมแล้วฉันบอกเลยว่าฉันไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอนและที่นายเห็นข้างนอกนั่นแวบๆนั่นก็คือกระเป๋าของฉันที่วางทิ้งเอาไว้เป็นเหยื่อล่อชั้นดีสำหรับใครก็ตามที่หิวโหยจนอดใจไม่ไหวมาจกกระเป๋าของฉันแล้วก็เป็นอันจะต้องนอนหน้าถลายพรมสีเขียวๆที่นายเห็นอยู่นี่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยทีเดียว
ถอยหลังนิดนึงว่ะมันถ้าเกิดมันเข้ามารูได้มันเห็นเรา กดเปิดเสียงไงเลย <laughs> มีกดเร่งเสียงด้วย
แน่นอนว่าเทคนิคนี้พวกนายก็สามารถที่จะ
ต้องมีคนแยกมันถ้ามันรวมกันแล้วก็เสร็จปกติ
จดและจำนำเอาไปใช้ได้ ดูสิเนี่ยกระเป๋าฉันอยู่ตรงนั้น <laughs> เอาละตอนนี้เราก็ทำได้เพียงแค่รอให้ใครสักคนที่ หลงเป็นเหยื่อมาติดกับเรา โอเค ดูสิ แผนของเราก็คือจะต้องตัดสินใจยิงไปที่หน้าของศัตรูเนื่องจากเขามีกันหลายคนเราจะได้ไม่ต้องเปลืองกระสุนมาก
แล้วมาแล้วมาแล้วแน่ใจนะ ใจแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ทัน โอเคมีคนมาล้วงแล้ว อืม ยิงหน้า ยิงหน้ามัน เอาเลยเก็ตล่วงเอ้ยไม่ล่วง <laughs> โอ้ยแขนแตก แขนจะแตกแล้วเฮ้ยเฮ้ยลูกขา เฮ้ยยิงขาซะก็ดี ขณะที่ฉันกำลังวิ่งโลดแล่นอยู่ในแผนที่ช่องเขาแน่นอนว่าตอนนี้ฉันอยู่ทางด้านหลังของค่าย อา วี เป้าหมายถัดไปที่ฉันกำลังจะไปก็คือการวิ่งไปยังจุดถอนกำลัง การฟาร์มใน แมตช์นี้ของฉันนั้นไม่ค่อยประสบผลสำเร็จเท่าไหร่เหตุก็เพราะว่าไม่ว่าจะไปที่ไหนทุกที่ต่างมีคนเข้าจับจองกันหมดแล้ว แล้วก็การที่ฉันลงมา Solo คนเดียวในโหมดปิดกั้นนั่นทำให้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะคิดจะไปต่อสู้เพื่อที่จะแย่งชิงทรัพยากรจากใคร ดังนั้นสิ่งที่ฉันทำได้ตอนนี้ก็คือการเก็บของเล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะติดไม้ติดมือเอาไว้เป็นทุนในการฟาร์มในตาถัดไป ดูสิสิ่งที่ฉันได้เนี่ยเรียกว่าเกลือจัดๆเลย <laughs> เอาละเราไปกันต่อเดี๋ยวนะ อืม ฉันว่า นั่นต้องเป็นคน นั่นไง เป็นเรื่องที่รู้กันอยู่แล้วว่าการที่เก็บปืนพร้อมกระสุนจากบอทที่เราติดมือมานั้น มัน ยากที่จะใช้จัดการผู้เล่นที่เขาแต่งชุดเต็มมา นั่นทำให้เรา พลาดโอกาสทองนี้ไปแต่แน่นอน ฉันหวังใจว่าจะจัดการเขาได้ เอาเบิดไปกิน <laughs> ถ้าหมอนั่นเป็น sniper ฉันค่อนข้างมั่นใจเลยว่าฉันสามารถจะเก็บเจ้าหมอนั่นได้อย่างง่ายดายด้วยเจ้ามัจจุราชเงียบกระบอกนี้ของฉันได้ เอาละไปล่าเขากัน <laughs> แกอยู่ไหนพ่อหนุ่ม แน่ๆหมอนี่วางกระเป๋าไว้ตรงนี้ การวางกระเป๋าเพื่อเตรียมพร้อมที่จะเข้าปะทะกับศัตรูนั้น แน่นอนว่าเป็นวิธีที่เราผู้เล่นที่ช่ำชองหรือว่าเป็น pro player นั่นเองเขามักจะใช้กันเพื่อความคล่องตัวในการบวกกับศัตรู เอาละเราก็จะใช้วิธีเดียวกันกับเขาโอเคเราวางไว้นี่ละ ไหนอยู่ตรงไหน <laughs> ฉันว่านะหมอนี่น่าจะเป็น มือโปรไม่เบาเลยทีเดียว <laughs> ในเมื่อแกถอดกระเป๋าของแกไว้ <laughs> ฉันก็จะรับไว้เลยละกัน <laughs> และนี่ก็คือเทคนิคการวางกระเป๋าก่อนที่จะเข้าบวกกัน ซึ่งแน่นอนว่านั่นเป็นวิธีที่เรามือโปรชอบใช้ แน่นอนว่าหวานโจรอย่างฉัน <laughs> ถ้าชื่นชอบหรือว่าถูกอกถูกใจก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามกันด้วยล่ะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดี